เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการใช่นะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการเอาสำหรับแฟนๆเลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใคร โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปสปอยเลโก้นินจาโกซีซั่นหกตอนที่ แปด กันต่อผม หลังจากที่ผมสปอยตอนที่ เจ็ด ไปนะผม ก็ก่อนที่จะมาสปอยนะครับผมขอบ่นอะไรหน่อยนะครับคือผมต้องขออภัยสำหรับในตอนที่ เจ็ดนะก็คือตอนนั้นผมไปพูดคำว่าอะไรวะแอฟฟิล่ามันเหลือแอฟฟิล่ากับแมคคานิกนะแต่ไม่ใช่แต่มันเหลืออะไรวะไพทรอกับแมคคานิกนะครับตอนนี้เนี่ยมันเหลืออีกแค่แมคคานิกเอ่อตัวเดียวนะครับ แล้วก็ อี พี นี้เนี่ยเป็นคิวของไพทอนนะผมก็สำหรับเรื่องราวนี้จะเป็นมาอย่างไรผมไปติดตามผม คำเตือนคลิปนี้มีการสปอย เลโก้ นินจาโก ซีซั่นหกสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูอะไรกรุณาปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ไม่อยากดูสปอยแต่สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยเข้าไปดูกันได้นะครับและก่อนมารับชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปได้เลยนะครับหากผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ เลโก้นินจาโกซีซั่นหกตอนที่ แปด กับในชื่อตอนคุกคิตาเลียนบลูเปิดเรื่องราวมาสำหรับในตอนที่ แปด ในตอนนี้เนี่ยตอนนี้ตัวของยาเล็กและสกายเลอร์เนี่ยจึงมาเยี่ยมให้กับพวกเหล่านินจา แต่ถ้าดูจากในลักษณะนี้เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยคุกเรือนจำเนี่ยก็ดูแลรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด และรวมไปถึงดาเล็กเนี่ยก็เหงื่อแตกไปเข้าให้นะครับ และตัดภาพทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ ดาเล็กก็ได้ทำการทักทายกับตัวของเหล่าเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยดูเห็นแล้วว่าเขาคือเขาเก่งขับคาราโอเกะระดับสองเขาว่าหรืออะไรก็ทำนองเนี่ยก็คือในตอนนี้เนี่ยฉันก็บอกคุณแล้วไงว่าตอนนี้เนี่ยฉันเป็นคาราโอเกะชั้นหนึ่งขอบคุณมาก และตอนนี้เนี่ยตัวของดาเล็กเนี่ยก็ได้เข้าไปหาพวกเหล่านินจา ในขณะที่ดาเล็กกับสกายเลอร์นั้นก็ได้ทำการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแผนการที่จะออกจากคุกคริสตัลเลียนให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของดาเล็กเนี่ยจึงได้เอาตัวเอกสารแฟ้มมาก็คือใบอนุญาตของหลักฐานของเหล่านินจานะครับ ก็คือว่าใบอนุญาตเนี่ยก็คือหากเราติดคุกเนี่ยเราก็ต้องมีหลักฐานอะไรต่างๆนะครับ แต่มันอาจจะไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ ตัวสกายเลอร์เนี่ยจึงมาพูดคุยหน่อยก็คือว่าเขาก็ได้บอกว่าตัวของอาณาจักรชินทาโร่เนี่ยเกิดเรื่องใหญ่ก็คือว่าเวนจิลิสได้หลบหนีออกจากคุกของชินทาโร่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็คือออกจากคุกเขาหายไป แล้วก็ The Crystal King นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอยเนี่ยจึงรู้ความจริงครับว่าใครอ่ะก็คือ Crystal King เนี่ยเป็น บุคคลปริศนานะใส่หน้ากากคาบุกิและรอยทับคำสั่งของคริสตัลคิงเป้าหมายของมันก็คือการรวบรวมเหล่ามหาวายร้ายทั้งหมดก็คือเป็นการแก้แค้นกับเหล่านินจาพวกเราที่เคยต่อสู้กันมาตั้งแต่อดีตมาก่อนหน้านู้นแล้ว แต่ตัวดาเลเนี่ยจึงได้บอกนะคือว่าฉันมีกลยุทธ์สุดท้ายที่อาจจะใช้ได้นะครับและต่อถัดมาเนี่ยตัวของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้บอกนะครับบอกเวลาในการคุยกับเหล่านินจาแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยตัวของดาเลเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเชื่อฉันดิก็คือเจนั้นก็ได้บอกกับสกายเลอร์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยนีย่าเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างล่ะทางกายภาพก็ได้แต่เธอเนี่ยไม่มีอำนาจและผู้พิพากษาเนี่ยจึงไม่อนุญาตให้เธอเนี่ยมาเยี่ยมซึ่งยากจริงๆนะแต่ตัวเจเนี่ยจึงแบบว่าเขาแบบอะอะไรนะแต่ตัวเธอนั้นโทษตัวเองที่พวกคุณน่ะมาอยู่ที่นี่และเธอรู้สึกไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรกับมันแต่ตัวของเจเนี่ยก็ไม่ได้สามารถพูดอะไรได้ตัวใครนั้นก็ได้มาบอกกับตัวของเจว่าไม่ต้องห่วงเจฉันรู้จากพี่สาวของฉันอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับนียาร์เมื่อใดก็ตามที่เธอล้มลงเธอเนี่ยจะลุกขึ้นได้เสมอแต่เจเนี่ยฉันหวังว่าคุณจะพูดถูกภาพทางฝั่งของอาราสปิสึนะครับนียาเนี่ยก็ได้ทำการเก็บกวาดในช่วงในฤดูใบไม้ผลินะครับและรูเนี่ยก็ได้บอกครับนั่นเป็นอาวุธฝึกหัดนะฮะแต่นียาเนี่ยก็ได้บอกนะครับคือว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พลังธาตุหรือ Element Master อีกต่อไปนะครับก็คือดังนั้นเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตแบบปกตินะครับก็คือในตอนนี้เนี่ยวูก็ได้บอกนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราคนในอารมณ์เสียเนี่ยเขาก็เลยเรื่องฟุ่มเฟือยเช่นทิ้งทรัพย์สินทั้งหมดไปเนี่ยแต่นิยาก็ได้บอกครับฉันไม่ได้อารมณ์เสียตกลงนะแต่ฉันเนี่ยก็ได้บอกนะว่ามีความจริงแต่วูได้บอกนะครับอำนาจความครอบครองของนีย่าเนี่ยก็คือเขาเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดโดยพลังของคุณตอนนี้เนี่ยตัวของนีย่าเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าฉันจะจำไว้ก็คือว่าขอบคุณถ้าเธอเนี่ยไม่ว่าอะไรนะแต่ตัวของนีย่าเนี่ยก็ได้ไปเห็นอะไรบางอย่างหนึ่งก็คือตัวแบบแปลงของซามูไร X นะครับก็คือตั้งแต่ตอนที่เขาเคยเป็นซามูไร X ตั้งแต่ภาคแรกมาก่อนหน้านู้นแล้วภาพนั้นก็ตัดไปทางฝั่งของเรือนจำคิตานีนะครับตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับก็คือเป็นเวลาพักนะครับตอนนี้เนี่ยพวกนินจาเนี่ยก็กินข้าวเที่ยงนะครับผมก็จะเรียกข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้าดีล่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็กินอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวโคเนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่านี่คือข้าวโอ๊ตนะครับแต่ตัวเซนก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำนะมันเป็นเครื่องนะครับแต่ตัวลอยก็ได้บอกฉันคือฉันคิดว่ามันเป็นน้ำมันมากกว่าล่ะและตัวโคเนี่ยอย่างน้อยก็มีเค้กอ่ะเขาก็กัดโอ้ที่เจ็บก็คือคุณน่ะอยากจะรักษาฟันอย่ากินเค้กเลยนะแต่ขณะนั้นเองเนี่ยก็มีไพทอออกมานะครับแต่พวกนินจาเนี่ยจึงสงสัยนะว่าไพทอเองมาที่นี่มาได้อย่างไรด่ะตัวไพทอนั้นจะได้บอกนะว่าผู้ที่ทำสิ่งที่ดีที่ถูกถูกขังไว้เนี่ยกับตัวร้ายเนี่ยที่ทุนเก็บเอาไว้เนี่ยก็คือแดกดันใช่ไหมและเขาก็หัวเราะนะครับแต่ตัวใครเนี่ยหัวเราะเถอะและไพทอเนี่ยแต่คุณก็ติดอยู่ที่นี่เหมือนกันนี่แต่ไพทอเนี่ยก็บอกนะครับว่าใช่ฉันถูกจับโดยกลุ่มใหม่ก็คือเขาเรียกชื่อว่า The New Ninja นะครับก็คือเขาเก่งมากแล้วก็เก่งเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับและตอนนี้เนี่ยพวกนินจาเนี่ยจึงไม่ไหวนะครับและตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้มาหยุดยั้งเอาไว้และไพทอก็ทิ้งท้ายครับว่าดูซี่นินจาคุณก็เห็นนะสรรเสริญให้กับเจ้าตัวคริสตัลคิงและคริสตัลคิงเนี่ยก็ลอยก็นึกถึงนะครับและตอนนี้เนี่ยภาพนั้นก็ตัดไปที่โรงเก็บเครื่องบินของเหล่านินจานะครับตอนนี้เนี่ยตัวของนีย่าและพิกเซลนะก็คือว่าฉันหวังว่าอยากให้เขาช่วยหน่อยก็คือว่า เขาอยากจะได้ตัวหุ่นยนต์ตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเขาจะบัดแปลงตัวของ Samurai X Max ก็คือเสริมอะไรไปใหม่ก็คือเสริมทั้งหัว เสริมทั้งให้กลายเป็นตัว X หรือเสริมให้ตัวขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปรับเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ต้องใช้เวลาทั้งหมดถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ชั่วโมงถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ตัดภาพทางฝั่งของคุกเรือนจำคิตาเลียน แต่ทว่าก็มีตัวของคริสตัลสไปเดอร์ออกมานะครับ แต่ตัวยาหรือหน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาก็ง่วงนอนนะครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่นอนอะไรทั้งนั้นนะครับ เขาก็ได้ดูแลต่างๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยคริสตัลสไปเดอร์ก็แอบไปแบบเนียนๆมากที่สุดนะครับ และตอนนี้เนี่ยตัวของรอยเนี่ยจึงเห็นอะไรผิดปกติไปก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวคริสตัลสไปเดอร์เนี่ยจึงได้ไปตามหาเจ้าตัวไพทอนนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยมาจะกลายเป็นตัวเหล่าวายร้ายคนที่ สาม แล้วคริสตัลสไปเดอร์จึงทำการปลุกไพทอนเนี่ยบอกให้ตื่นเดี๋ยวนี้ แต่ไพทอนเนี่ยจึงชมนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยเห็นแมงมุมที่แบบว่าใจดีที่เขาเนี่ยปลุกมานะครับและตัวของเข้ากาคาบุกินะได้ปรากฏภาพโฮโลแกรมออกมานะครับก็คือเขาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะรับคำเชิญให้กับเหล่าสภาคริสตัลคิงหรือเปล่าคือจะแก้แค้นผู้ที่ทำผิดต่อคุณ คุณยอมรับหรือไม่ และไพทอนเนี่ยขอเวลาหน่อยแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการตบตัวเองนะครับ และตอนนี้เนี่ยและไพทอนเนี่ยจึงได้ตอบตกลง และตอนนี้เนี่ยคริสตัลสไปเดอร์นั้นจึงพาไพทอนเนี่ยรีบออกหนีออกจากคุกเรือนจำคิตาเลียน โดยขณะที่ผู้นินจาเนี่ยกำลังหลับอยู่นะครับ แต่พวกเขาเนี่ยจึงได้บอกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตอนนี้เนี่ยรอยนะเขาเพิ่งสังเกตนะคือว่าตอนนี้คริสตัลสไปเดอร์เนี่ยบางตัวผ่านห้องขังของเจ้าตัวไพทอไปนะครับ และตัวของไคเนี่ยบอกนะครับคริสตัลน่ะเช่นเดียวกับในคริสตัลคิงเนี่ยเราต้องหยุดยั้งเขานะครับ และตัวลอยเนี่ยให้เราทำเช่นนั้นก็ต้องกำลังให้ทำตัวเองให้แย่ลงนะครับ ตัวไคเนี่ยฉันก็คิดได้คือต้องใช้พลังไฟนะครับ เสียงแจ้งเตือนนั้นมันก็ได้ดังขึ้นมานะครับตอนมีผู้บุกรุกเนี่ยที่กำลังหนีออกไปนะครับ และตอนนี้เนี่ยพวกเรานินจาเนี่ยก็ได้เห็นนะคือนั่นก็คือคริสตัลสไปเดอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไพทอเนี่ยมันกำลังที่จะหนีที่คุกเรือนจำคิตาเลียน และไพทอนะจึงได้บอกลากับพวกเหล่านินจานะครับและ bye bye นะครับ และตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวคริสตัลสไปเดอร์เนี่ยจึงยิงพวกนินจาผู้นินจานะจึงต้องหยุดยั้งไม่ให้เจ้าตัวไพทอเนี่ยมันทำเรื่องชั่วร้าย และพวกเขานั้นต้องตามจับไพทอให้ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวคริสตัลสไปเดอร์เนี่ยจึงจะต่อสู้กับเหล่านินจา และตอนนี้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจึงมารับไพทอไป แต่ทว่าตัวเซนั้นจึงเพิ่งมารู้นะฮะว่าเจ้าตัวคริสตัลสไปเดอร์เนี่ยที่เรากำจัดไปเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นระเบิดนี่มันคิดเลือกคุยชัดๆจนทำให้รปภเนี่ยก็โดนลูกหลงไปด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ระเบิดออกมา จนทำให้ตัวของคายนั้นจึงทำการไปกำจัดกับเจ้าตัวไพทอและเอาเฮลิคอปเตอร์ลงไปให้ได้นะครับแต่ทว่าดันเฮลิคอปเตอร์หลบได้ และตอนนี้เนี่ยไฟนั้นมันก็ได้ลุกลามไปที่ตัวของหลังคาและจนทำให้ตัวของไพทอเนี่ยจึงดีใจที่สามารถออกมาจากคุกเรือนจำคิตาเลียนได้สำเร็จแล้ว แต่น่าจึงทำให้พวกนินจาเนี่ยกลับเป็นว่าล้มเหลวที่ไม่สามารถจับไพทอ มาที่คุกเรือนจำคริสตัลเลียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้เนี่ยพวกนินจาเนี่ยก็ติดคุกไปอีกรอบที่สามแล้ว และตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นจึงมอบตัวรอบที่สามไปที่เรียบร้อย ตอนนี้พวกนินจาเนี่ยไม่มีอะไรที่จะแก้ตัว และตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยจึงต้องหาวิธีก็คือในการหนีออกจากคุกเรือนจำคริสตัลเลียน และตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มีเพียงแค่ต้องอยู่เฉยๆ และพวกเขานั้นก็ต้องหาทางวิธีที่จะทำอย่างไรเพื่อที่จะออกเรือนจำคริสตัลเลียน แต่ภัยร้ายในครั้งนี้ของคริสตัลคิงนั้นก็ได้รวบรวมมหาวายร้ายตัวที่สามไปที่เรียบร้อย เหลือแค่คนสุดท้ายคือแมคคานิก และพวกนินจาเนี่ยจะสามารถทำภารกิจเพื่อที่จะกำจัดคริสตัลคิงและเอาภายใต้หน้ากากของคาบุกิเพื่อเปิดความลับให้ได้ว่าเขาเป็นใคร เรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไป กลับเข้าสู่ช่วงคลิปบ่นมีอะไรกันบ้างครับ เอาล่ะมาบ่นหน่อยนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่านะ ถ้าผมเห็นเสียงที่แบบว่าพูดซ้ำๆหรือพูดอะไรไปเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ พอดีแบบว่านะ คือมันตื่นเต้นนะตอนที่แปดเนี่ย <laughs> คือแบบตอนผมดูเนี่ยคือแบบมันตื่นเต้นแบบว่านะ เกือบแบบจะทำสำเร็จนะที่จะจับไพทอได้นะครับ แต่กลายเป็นว่าไม่สำเร็จนะครับ คือแบบเห็นการ์ตูนทีทีไรแบบว่านะ จับพวกอาชญากรไม่ได้นะครับ แต่มันก็ต้องมีล้มเหลวกันบ้างนะครับ คืออันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนที่เก้าเนี่ยเราก็จะได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าซึ่งตอนนี้ผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวตอนที่เก้าก็มาทำต่อนะครับ ก็คือวันพฤหัสนะครับ ผมจะทำให้เร็วที่สุดนะ คือผมกะว่าจะตัดต่อตอนกลางคืนนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นเวลาตอนบ่ายนะครับ คือผมทำในตอนบ่าย แต่เดี๋ยวกล่าวว่าคืนนี้ผมจะทำอีกนะครับ ก็คือผมจะวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ก็คือตอนนี้เหลืออีกสี่ตอนคือตอนที่เก้า ตอนที่สิบ ตอนที่สิบเอ็ด ตอนที่สิบสอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้ขอร้องคุณผู้ชมหน่อยนะ คือหากใครแบบว่าอาสาสมัครในการที่จะอัดคลิป เลโก้ นินจาโก ภาค สิบหก ตอนที่ หก หน่อยนะครับ คือว่าตอนนี้เนี่ยผมอะมีเรื่องที่แบบว่าต้องทำหน่อยนะ คือว่าพอดีผมอะจะไป งานนะครับ คือพอดีผมจะออกไปงานบริยานะครับ เพราะว่าคือผมต้องจำเป็นที่ต้องไปถ่าย Vlog นะครับผม ก็คือแบบว่าคือแบบ จะเรียกว่ายังไงเนี่ย เออ ผมก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าอยากจะไปนะ แต่มันเป็นแบบว่า YouTube อะ เลยแบบว่าต้องทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระแสของ Vlog นะครับ เพราะว่า Vlog เนี่ยผมก็ต้องทำแบบว่าหลายอย่างนะครับ เลยแบบว่าต้องทำนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับในวันนี้เป็นบ้างคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะเห็นความสนุกสนานกับ เลโก้ นินจาโก ภาค สิบหก ตอนที่ แปด นะครับ ตอนนี้เราเหลือกันอีก สี่ ตอนนะครับผมก็เราจะได้ดูกันแบบว่านะ คือแบบยังไม่สรุปนะครับ เพราะว่าผมกล่าวว่าจะทำแบบว่าแบบช้าๆแบบเร็วๆนะครับ แต่ความจริงอ่ะผมอยากทำแบบช้าๆ แต่ถ้าทำเร็วๆเนี่ยคือมันไม่ไหวนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องรอทั้งหมดรอให้จบก่อนนะครับ แต่ผมยังไม่สามารถสรุปตอน หนึ่งถึงสิบสอง ได้นะครับ เอาละครับผมก็จบแล้วนะผม ถ้าใครมีข้อใส่ความคิดไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกก็ได้ครับน่าคนก็ให้ใจทุกคนนะครับ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เพื่อคลิปใหม่เป็นใจกับคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยครับ ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพื่อที่เลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครผมสามารถติดตามได้ผมก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเลโก้นินจาโกนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารกับ Off Channel เนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ครับ Off Channel นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยนะครับ แต่จะลงเป็นบางครั้งเป็นแบบว่าว่างๆไม่ว่างบ้างก็คือแบบว่านะขี้เกียจกับไม่ขี้เกียจนะครับ แต่แล้วแต่อารมณ์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเลโก้นินจาโกภาคไทยเนี่ยสามารถดูได้ตามนี้ก็คือว่าสามารถดูที่ Facebook วรเมศสุมินะครับ ก่อนอื่นนะครับอ่านก่อนแล้วก็กดไปที่วิดีโอนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we gonna.